สวัสดีทักทายยามเช้าค่ะเพื่อนๆ ดูอากาศวันนี้นะคะ ที่เห็นเป็นขาวๆนี่ ไม่ใช่หิมะนะทุกคน นี่เป็นเอ่อ น้ำค้างนะทุกคน เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย อากาศร้อน สามองศานะทุกคน แต่เช้านี้ อากาศหนาว สี่องศาค่ะ น้ำค้างก็เลยเป็นเอ่อ น้ำแข็งนะทุกคน กลายเป็นหิมะเกาะบนต้นไม้ค่ะทุกคน สวยงามมากค่ะ เป็นอะไรที่สวยงามมากจริงๆทุกคนดู เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินเก็บบรรยากาศเนาะ เช้านี้เราก็เดินไปทำงานเช่นเคยทุกคน เดี๋ยวเราไปกัน เห็นไหมคะทุกคน นี่เป็นน้ำค้างนะคะ หิมะไม่ได้ลงมาแต่ประการใดทุกคน ขาวเต็มไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้น้ำค้างก็เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะทุกคนเห็นไหมปลิวมา มันเห็นไม่ค่อยชัดอะแต่ว่าต้นไม้นี่ เป็นสีขาวเลยค่ะ สวยมาก อีกด้านหนึ่งทุกคนดู สวยงามจริงๆค่ะ เช้านี้ก็เป็นแบบ เป็นเหมือนหมอกละอองฝุ่นเนาะทุกคน คือนี่เป็นมันเป็นน้ำค้างเนาะ แล้วน้ำค้างอะลงมามันก็ ดูสิกลายเป็นเกล็ดเกล็ดเล็กๆเล็กๆทุกคน สวยงามมากค่ะ ต้นไม้เป็นสีขาวนะคะ ตลอดทั้งแนวเลยทุกคน ไม้แบบ มันเห็นทรงต้นไม้แบบสวยงามมากเลยทุกคน มาเก็บบรรยากาศเช้ามืดฝากเพื่อนๆ คือต้นไม้ขาวเต็มไปหมดทุกคน ขาวไปด้วยอ่า หมอกหิมะ ซึ่งหิมะ เอ้ย ซึ่งน้ำค้าง กลายเป็น น้ำแข็งนะทุกคน อันนี้คือละออง ละอองน้ำค้างเนาะ แล้วมันมาเกาะที่ต้นไม้อะทุกคน ต้นไม้เป็นสีขาว สวยงามอลังการค่ะ ตอนนี้ก็คือเสียงสัญญาณไฟแดงดังนะทุกคน หมอกน้ำค้างปกคลุมเต็มไปหมดนะคะทุกคน โอ้ดูต้นไม้สวยทุกต้นเลย น้ำค้างกลายเป็นน้ำแข็งนะทุกคน แล้วก็เกาะบนกิ่งไม้นะ เพราะว่าเมื่อวานนี้อากาศร้อน สามองศานะทุกคน แต่มาเช้านี้ก็คือ อากาศหนาวสี่องศาทุกคน น้ำค้างก็เลยกลายเป็นน้ำแข็งเนาะ เขาก็เกาะบนต้นไม้ สวยงามมากค่ะ ต้นไม้จะมีใบเขียวเนาะ แต่ตอนนี้เป็นต้นไม้สีขาวนะคะทุกคน นี่ก็คือทางผ่านจะไปทำงานนะคะ เป็นทางที่เดินประจำ ก็จะเก็บบรรยากาศของแต่ละช่วงเวลามาฝากเพื่อนๆ ดูต้นไม้ฝั่งนู้นทุกคน อันนั้นก็ขาว สวยงามมากค่ะ ไม่ใช่หิมะแต่ประการใดนะคะ <laughs> หิมะไม่ได้ลงมานะ นี่คือน้ำค้างล้วนๆ ทุกคนเห็นไหม เนี่ย นี่คือน้ำค้างนะ ที่ปลิวเป็นเกล็ดนี่เห็นไหม จริงๆก็น้ำค้างกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะทุกคน ให้ทุกคนเห็นดูเกล็ดน้ำค้าง นี่ไม่ใช่หิมะนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือน้ำค้าง น้ำค้างกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งเห็นไหม มีประกายด้วยสวยด้วย ดูสิ นี่คือน้ำค้างล้วนๆเลยทุกคน เขามาเกาะกับหญ้า กลายเป็นสีขาว สวยงามมาก ต้นนี้เป็นย้วยเลยทุกคนดู น้ำค้างนะเนี่ย น้ำค้างลงหนักมาก น้ำค้างเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ดูทุกคน เป็นประกายเลยเห็นไหม เป็นเหมือนกากเพชรเลยเห็นไหม สวยงามมากค่ะ เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ ดูดิ น้ำค้างเยอะขนาดไหนทุกคนดู เหมือนฝนเลยนะ แต่ไม่ใช่ฝนนะคะ กลายเป็นแบบเหมือนกากเพชรดูสิ แสงสะท้อนกับแสงไฟ เป็นสีสันทุกคน เห็นไหมทุกคน แสงไฟสะท้อน สะท้อนกับเกล็ด ดูสิ ถ้าปกติแล้วถ้าไม่มีเกล็ดอันนี้ที่เป็น เป็นสีอันนี้เนาะ เราจะไม่เห็นแสงสะท้อนขึ้นแบบนี้นะ อืม ที่เราถ่ายแบบนี้เพราะว่าเราไม่อยากให้ติดเอ่อ ติดเอ่อ รถของคนอื่นนะทุกคน เราเอาแต่บรรยากาศ บนท้องฟ้า ดูสวยมากทุกคน มันมาสะท้อนกับเอเกล็ด เนี่ย เกล็ดน้ำค้างเนี่ยทุกคนดู สวยมาก ดูสิ <laughs> ไฟทุกดวงคือ กระจาย เป็น แสงออกไปทุกคน ตรงนี้ยิ่งสวยอะทุกคนดูดิ ดูสิคะ